ตามรอยพุทธธรรม เรื่องราวแห่งการเรียนรู้ความจริงของชีวิต เพื่อการดำเนินชีวิตตามแนวพุทธธรรม ชวนร่วมเรียนรู้กับพระครูเมธังกร วัด Nyanavesk วัน
สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตของเรา ขณะที่ทำวัวขาวสุขไหม สุข ขณะที่ทำวัวดำสุขไหม สุขด้วย สุขทุกข์กับวัวขาววัวดำเนี่ยมัน คอรีเลทกันไหมมันเกี่ยวกันไหม วัวขาวจะสุขวัวดำจะทุกข์ใช่ไหม ไม่แน่ เวลาสุขแสดงว่าเป็นวัวขาวสรุปอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ แล้วชีวิตที่เราใช้มาเนี่ยส่วนใหญ่เรามุ่งหมาย maximize สุขหรือ maximize วัวขาว อ๋อเหรอ ที่ใช้ชีวิตมาส่วนใหญ่เนี่ยที่เราทำงานหาเงินตื่นเช้าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย เพื่อจะสุขหรือเพื่อจะวัวขาว โอ้งี้ก็กามสุขัลลิกานุโยคสิเนี่ย อ้าว แย่แล้ว <laughs> ใช่ไหม เนี่ยชวนกลับมาดูชัดๆนะว่าพระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธว่าชีวิตนี้ไม่ได้เพื่อมุ่งจะ maximize สุขไม่ใช่กามสุขัลลิกานุโยคแล้วก็ไม่ใช่ maximize ทุกข์ที่จะต้องทำตัวเองให้ทุกข์ทรมานลำบาก แต่เป้าหมายคือการดำเนินชีวิตตามทางสายกลางกลางสายกลางไม่ได้แปลว่าต้องไม่สุขไม่ทุกข์ แต่ว่าไม่ได้เอาสุขทุกข์เป็นเป้าหมาย เอา ทำกุศลละอกุศลเป็นเป้าหมายอาตมาเคยเปรียบเทียบเหมือนกับเรามองแกน x แกน y อ่ะ สมมุติว่าแกน x เป็นเวลาแกน y เนี่ยบวกเป็นสุขลบเป็นทุกข์ ส่วนใหญ่คนก็จะมองเป้าหมายว่าดำเนินชีวิตไปเนี่ยอยากจะ maximize สุขอยากจะทำให้แกน y มันเยอะๆแต่ในความเป็นจริงมันมีแกน z ซ่อนอยู่ด้วย แกน z เนี่ยมันคือกุศลอกุศล แต่เวลาเรามองระนาบเดียวเนี่ย บางทีเรามองแต่สุขแต่เราไม่ได้มองว่าสุขตัวนั้นเนี่ย z มันเป็นบวกหรือเป็นลบ y เป็นบวกก็จริงนะเป็นสุข แต่ z เป็นลบมีไหม เช่นตอนไหนบ้าง y เป็นบวก z เป็นลบสุขแต่อกุศล มีไหม มีอยากกินของอร่อยได้กินสุขไหม สุขเป็นอกุศลได้ไหม ได้ ขโมยโจรขโมยขโมยของสำเร็จเนี่ยสุขไหม สุขได้นั่งนินทาเพื่อนด่าเจ้านายเนี่ยสุขไหม สุขกุศลหรืออกุศล อกุศลอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นสุขด้วยกุศลด้วย Y ก็บวก Z ก็บวกมีไหม มีเช่น การที่เราได้ช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ได้ เจริญสติเกิดความสุขใจสบายใจเป็นกุศลเป็นสุขด้วยเป็นไปได้ไหม ว่ากันตรงๆเลยเวลาเป็นกุศลกับอกุศลเนี่ย สุขอันไหน รุนแรงกว่าเข้มข้นกว่า เอาลองสังเกตดูนะ เวลากินอาหาร healthy กับกินอาหาร ไม่ค่อย healthy แต่อร่อยเนี่ยอันไหนสุขกว่า เวลาดู YouTube ที่มันแบบสนุกสนุกเนี่ยกับ YouTube ความรู้เนี่ยอันไหนสุขกว่า หรือถ้าจะเอาให้ชัดกว่านั้นก็คือวันอาทิตย์เนี่ยระหว่างไปช้อปปิ้งกับมานั่งบ้านจิตสบายเนี่ยอันไหนสุขกว่า เหรอโอ้สาธุ น่าสนใจว่า เวลาเป็นกุศลเนี่ยบางทีสุขมัน intensity ไม่มากและมักจะเป็นสุข long term คือหมายถึงว่าสุขอ่อนๆแต่ยาว หรือบางทีตอนนี้ยังไม่สุขแล้วมันไปให้ผลดีในระยะยาว เช่นกินอาหารสุขภาพ ไม่ค่อยอร่อยตอนกินน่ะมันไม่ได้สุข แต่มันไปส่งผลคืออาจจะร่างกายดีอะไรอย่างเงี้ยในระยะยาว แต่ถ้าเรากินลูกกวาดกินลูกอมหวานๆเนี่ยใส่ปากปุ๊บเนี่ย มันได้สุขตอนนี้เลยนะและเป็นสุขที่ intensity สูงมากด้วย แต่พอดับปุ๊บแล้วเนี่ยมันไม่เป็นผลดีอะไรต่อเลยในระยะยาว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะฝึกตัวเองให้ทำกุศล ละอกุศลเนี่ยอาจจะต้องเห็นความจริงข้อนี้ด้วยว่าถ้าเราเลือกที่จะเลือกทำกุศลต้องยอมรับว่า intensity ของความสุขจะน้อยลงแต่เราต้องเห็นประโยชน์คุณค่าในระยะยาวเพิ่มขึ้น จึงจะทำให้เรามีแรงกำลังที่เราจะเลือกทำในสิ่งที่เป็นกุศล เหมือนเราสอนเด็ก เด็กที่ยังไม่พัฒนาก็จะกินลูกอมหวานๆเพราะมันได้สุขทันทีโดยเขาไม่แคร์ว่าระยะยาวมันจะได้อะไร แต่ถ้าเด็กคนนี้เริ่มเรียนรู้พัฒนาจะรู้ว่าไอ้สุขระยะสั้นที่อร่อยแวบเดียวเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีคุณค่าอะไรในระยะยาวเลยแต่ตัวประโยชน์คุณโทษของอาหารที่มันเข้าไปในร่างกายเราต่างหากที่มันเป็นตัวประโยชน์คุณโทษแท้จริงในระยะยาว เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนวิธีคิดจากแกน y เป็นแกน z เนี่ยจะต้องเปลี่ยนจากการเอาสุขทุกข์ระยะสั้น เป็นเกณฑ์ ให้กลายเป็นการเอาประโยชน์คุณโทษในระยะยาวเป็นเกณฑ์ มันถึงจะยอมเปลี่ยนวิธีคิดและการตัดสินใจในชีวิตจากแกน y ไปเป็นแกน z ซึ่งต้องฝึก นาฬิกาปลุกดังตอนเช้าเนี่ย ถ้านอนต่อ ได้ y ทันทีสุขทันทีระยะสั้นแต่อาจจะเป็นผลเสียระยะยาว แต่ถ้าเกิดว่าเราตื่นขึ้นจิตใจเราเข้มแข็งเราทำการงานต่างๆเราเป็นคนขยันขันแข็งประโยชน์เกิดขึ้นในระยะยาวต่อไปแต่สุขตรงหน้าไม่ได้คือไม่ได้นอน เพราะฉะนั้นในชีวิตจริงแทบทุกขณะเราจะเลือกสองอย่างนี้อยู่เกือบจะตลอดเวลา ในหนังสือพุทธธรรมหลวงพ่อสมเด็จจะเขียนเป็นคล้ายๆสมการเป็น ไดอะแกรม ว่าเมื่ออายตนะภายนอกกระทบกับอายตนะภายในมีจิตเข้าไปรับรู้เรียกว่าเกิดผัสสะ เมื่อเกิดผัสสะจะมีเวทนาตามมาเวทนานี้จะมีสุขทุกข์เฉยๆเมื่อเรารับรู้เวทนานั้นเนี่ยเรามีสิทธิ์เลือกทางเดินสองทางแยกสองทาง ทางหนึ่งเลือกไปในทางที่ปรุงแต่งแบบกุศล ปรุงแต่งด้วยปัญญา เป็นเส้นทางในการ ดำเนินชีวิตเป็นหนทางดับทุกข์นี่คือทางอริยมรรค แต่ถ้าอีกทางหนึ่งคือปรุงแต่งตามอำนาจกิเลสตัณหาคือเอาตัวเวทนาเป็นตัวตั้ง ถ้าเกิดสุขเวทนาฉันก็ยึดอยากได้จะเอา ถ้าเวทนาเป็นทุกข์ฉันก็ปฏิเสธไม่เอา แบบนี้ก็จะเป็นการปรุงแต่งไปในทางสร้างทุกข์หรือเรียกว่าสร้างสังสารวัฏให้ยืดยาวต่อไป เพราะในทุกขณะที่ตาหูจมูกลิ้นกายกระทบ อารมณ์ เกิดสุขทุกเวทนา นี่เป็นกระบวนการธรรมชาติเมื่อเกิดแล้วเราจะต้องเลือกปรุงแต่งว่าจะปรุงแต่งด้วยปัญญาหรือจะปรุงแต่งด้วยตัณหา ตัณหาจะเอาสุขทุกเวทนาเป็นตัวตั้ง สุขก็เอาทุกข์ก็ละ แต่ถ้าปัญญาจะไม่เอาสุขทุกข์เป็นตัวตั้งจะเอาประโยชน์คุณโทษเป็นตัวตั้ง นี่คือทางแยกของชีวิตเรา ซึ่งเราเลือกสองทางนี้ตลอดเวลา นั่งอยู่ตรงนี้ก็มีทางเลือก เลือกว่าจะตั้งใจฟัง หรือจะหลับ เลือกว่า จะฟังต่อหรือจะลุกไป เลือกเรามีสิทธิ์เลือกตลอดเวลา ทุกขณะเลยในชีวิต นี่คือกระบวนการ ของการ ทำกรรม ตัวการรับรู้ ตอนที่ผัสสะเกิดอันเกิดจากการกระทบของอายตนะภายในอายตนะภายนอกตรงนั้นน่ะคือผลของกรรมเก่า ที่เราได้เห็นได้ยินได้เจอได้พบกับเหตุการณ์ต่างๆทางตาหูจมูกลิ้นกาย ภาษาพระเรียกว่า วิบาก เมื่อเราได้รับวิบากคือผลของกรรมเก่าไม่ว่าจะเป็นไปในทางดีหรือร้ายก็คือเปรียบเหมือนวัวที่เราทำไว้เองในคอกออกจากคอกส่งผลทำให้เราประสบพบเจอสิ่งต่างๆถ้าเป็นผลของกรรมดีก็เรียกว่ากุศลวิบาก ถ้าเป็นผลของกรรมชั่วก็เรียกว่าอกุศลวิบาก แต่เมื่อเราได้รับอกุศลวิบากเราจะปรุงแต่งไปในทางดีหรือร้ายอันนั้นเป็นกรรมใหม่ ไม่ได้แปลว่าถ้าเป็นผลของกรรมชั่วแล้วเราจะต้องทำชั่วต่อ ไม่จำเป็น ไม่ได้แปลว่าเป็นผลของกรรมดีแล้วเราจะทำดีต่อ ไม่แน่ ตรงนี้เรามีสิทธิ์ตัดสินใจใหม่ แต่ถ้าเราตัดสินใจด้วยอำนาจของ กิเลสเก่าที่เรามีคืออวิชชา คือความไม่รู้ คือไม่รู้ว่าทำไปแล้วอะไรจะเกิดผลดีชั่วอย่างไร หรือแม้แต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เรากำลัง จะทำชั่วคือขาดสติ ด้วยอำนาจแห่งอวิชชานั้นจะทำให้เราเมื่อรับวิบากนี้เราก็จะกระทำด้วยอำนาจของกิเลส ที่มีอยู่ในตัวเรานี่แหละคือตัณหาอุปาทาน คือความอยากจะได้สุขเวทนาผลักไสไม่อยากได้ทุกขเวทนา นี่คือกิเลสในใจเรา ส่งผลทำให้เราทำกรรมอันใหม่ที่เป็นอกุศลกรรม เมื่อเราทำกรรมอันใหม่ที่เป็นอกุศลกรรมไม่ว่าจะด้วยทางกายวาจาหรือใจไอ้นั่นคือการปรุงแต่ง เป็น กรรมที่เราทำในปัจจุบัน เมื่อเราทำกรรมอย่างนั้นในปัจจุบันกรรมนี้ก็จะส่งผลเป็นวิบากต่อไปในอนาคต เกิดผลเป็นความทุกข์โทมนัสอุปายาสชาติชรามรณะทั้งชุดนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือวงจรปฏิจจสมุปบาท กิเลสกรรมวิบาก กิเลสคืออวิชชาตัณหาอุปาทาน ที่เรา ไม่รู้ เราไปอยากไปยึด อยู่ในใจเรา แล้วเมื่อเราได้รับวิบาก คือการรับรู้แพสซีฟ เราก็เลยสร้างกรรมใหม่ตามอำนาจแห่งกิเลสนั้น เกิดเป็นการสร้าง กรรมใหม่ที่เรียกว่าสังขารหรือภพ คือการกระทำกรรมใหม่ด้วยเจตนา กรรมนั้นก็ส่งผลเป็นวิบาก คือความทุกข์ในอนาคตวนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
ตามรอยพุทธธรรม เรื่องราวแห่งการเรียนรู้ความจริงของชีวิต เพื่อการดำเนินชีวิตตามแนวพุทธธรรม